าวด้วยกันค่ะ ลูกยังไม่เลิกโรงเรียนลูกกับผัว แม่ก็กินก่อน ข้าวเหนียว หมกหน่อไม้ พริกปลูก ไม่ได้ปลูกหรอกเพื่อนเอามาให้ หมกหน่อไม้อร่อยมาก แซ่บแซ่บ
ทำไมตัดผมมันขี้เหร่อะ
มาดูหมาม่าตัดผมหรอก มาแล้ว
อยากกิน
กินหมกหน่อไม้ดูดิ
แม่ดูหนูซื้ออันนี้
มานั่งตรงนี้สวัสดีป้าป้านาให้หน่อยค่ะ
ไม่มีหมูเหรอ
มีหมู
Och just det, paketet är fortfarande i bilen.
แล้วป๊าป๊า
Ska jag hjälpa? Ja, men alltså in i huset. Va?
ป๊าป๊าวินดู ยกแคนจะประเดป๊าป๊า
เอาไปช่วยป๊าป๊า ไปช่วยป๊าป๊า
โอเค
เราไม่ใส่ฟิลเตอร์
กินแบบ
No. เขาไปช่วยกัน บ้านใหม่นะคะ ปาปริก้า หนูเพิ่งกลับมาบ้าน กับพ่อหนู เราไปซื้ออาหาร แล้วก็ ไปรับ แพ็กเกจ วันนี้อาหารที่โรงเรียนไม่อร่อยหนูถึงได้ หนูก็ไม่ได้กินเยอะหนูถึงได้ หิวมากวันนี้ก็อร่อย ยังกิน อาหารไทยยังอยู่ในสวีเดนก็ยังกินอาหารไทยนะคะ จริงๆนะหนูอยาก ไปย้ายไปที่สวีเดนอีกทีหนูไม่อยากมาอยู่ที่ ไม่ที่เมืองไทยหนูอยากไปอยู่ที่เมืองไทยเพราะว่าหนูไม่ชอบอยู่ที่สวีเดนหนูไม่ได้มาอยู่นี่ประมาณ3 ปีหนูไม่ แล้วก็ ที่นี่ที่เราอยู่ใช่ไหมหนูไม่รู้จัก ใครเลยหนูรู้จักประมาณ ก็ ที่โรงเรียนนะหนูรู้จักแค่หนึ่งคน แต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นแบบ เพื่อนนะเพื่อนสนิทแบบนู้นแต่แบบเราไม่ได้พูด กันเลยหนูไม่ได้รู้จักใครเลยที่นี่นะ เพื่อนหนูเขาเคยมา อยู่ที่นี่ประมาณ19 ปีแล้วทีนั้นเขาก็ย้ายไปเมืองไทย
สวยจังให้มามาให้หนู
น่าจะย้ายที่นี่ตอนเขายังอยู่นี่เราถึงได้ไปโรงเรียนเหมือนกันถ้าไม่เอามาถ้ามาม่าจะดื่มเหรอ
ไม่ให้หนูเลย
เอา thank you
โอเค
Var det gott då?
อือฮึ
ตั้งเขาให้
Pappa smaka.
De kommer droppa på mig.
Här då.
Ja. Jaha. Det är så lite kvar.
Mm, kan gärna.
ข้าวเหนียวอร่อยว่าป๊า อร่อยเนาะ
Okay, bye bye.
บายบาย
ป๊าง่วงนอน ไม่กินอันนี้หรอ
ไม่
เหนื่อยไหม
อ๋อเมื่อวานหนูเหนื่อยหนูเหนื่อยหนูนอนประมาณ6 ทุ่มหกมาม่า6 ทุ่ม6 ทุ่ม มันคือ18เหรอ
6 ทุ่มมันคือ เที่ยง 22 24 ค่ะ เที่ยงคืน6 ทุ่ม
อ๋อถ้างั้นหนูนอน
ถ้าตอนเย็น18:00มันคือ6 โมงเย็น
อ๋อ6 โมงเย็นโอเคหนูนอน6 โมงเย็นนะคะ หนูเพราะว่าหนูไม่รู้ทำไมวันเมื่อวานหนูเหนื่อยมากตอนกลับมาบ้าน
เมื่อวานหนูนอน6 โมงเย็นเหรอไม่น่าหมาไม่ได้ยินเสียงหนู กินข้าวแล้วเข้านอนเลย
อือฮึ มันไม่เห็นไหม
มันคืออะไร
เห็นด้วยไหม
ไม่เห็น
ว่าหนูทิ้งมันนี่ได้ไหม
ทำอะไรนะ
ทิ้งนี่ได้ไหม
ได้ค่ะ ตะไคร้ก็มี
ไม่ชอบโรงเรียนเลยไม่อยากไป แต่ว่าหนูก็ยังได้เรียนเยอะอยู่นะ เรามีการบ้านแต่หนูลืมการบ้านอะไร วันนี้หนูก็ลืมตอนถึงไปโรงเรียนใช่ไหมป๊าป้าไปส่งหนูวันนี้กับรถหนูลืมที่ตอนแล้วเขาก็ ไปแล้วนะแล้วที่นั้นตอนหนูเข้าโรงเรียนที่เขาไปแล้วหนูก็เห็นว่าหนูลืมกุญแจหนู แล้วหนูก็จะเข้า ล็อกเกอร์ชื่ออะไรภาษาไทย
ล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์ หนูจะเข้าล็อกเกอร์ ก็ได้นะหนูต้องถามคุณครูถ้าหนูยืมของเขาแป๊บเดียวแล้วเขาก็ให้หนูยืมที่นั้นหนูบอกว่าเดี๋ยวพ่อหนูจะเดี๋ยวเขามานะหนูขอไป ข้างนอกไป หยิบกุญแจหนูแล้วเขาก็ให้หนูไป วันนี้หนูก็สายประมาณ4 นาทีแต่ไม่เป็นอะไร4 นาทีแค่4 นาที
ฮะฮะ
โอเคบ๊ายบาย